เข้าชุดไอ้นะ
ก็ตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงคาเฟ่ดูไบนะครับ คาเฟ่จำลอง สถานที่ดูไบ โอ้คนน่าจะเยอะอยู่นะ สังเกตรถ
ประเทศซาอุ แล้วมีอูฐ
ด้านในก็จะมีน้องอูฐด้วยนะ ข้างใน เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศดีกว่า ไปดูกันเลย นี่ครับทางเข้า ที่เราจะเข้าไปชมด้านใน ห้องละหมาด โอ้ด้านในสวยอยู่ ก็จะมีคาเฟ่อยู่
ที่เรียกเข้าซื้อเข้าซื้อที่ไหน เข้าซื้อที่นี่
บ้านซาอุดิอาระเบีย ใครจะเช่าชุดก็มาในห้องนี้เลย ชุดละ100 บาท ไว้ถ่ายรูป โอ้ภายในห้อง ใส่เป็นไหมล่ะเรา นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเช่าชุดด้านใน100 บาทครับ เดี๋ยวเลือกชุดก่อน ภายในห้องที่เราจะเช่าชุดนะครับ บรรยากาศฟิลซาอุเลย ตอนนี้กำลังเลือกชุดแล้วก็ใส่อยู่ เดี๋ยวไปถ่ายรูป
ยาวกว่านี้
อ๋อ พี่ต้องใส่เสื้อสีขาวๆเนาะชุดที่มันขาวๆแล้วก็ นี่ครับบรรยากาศที่เลือกชุดกันอยู่
ไซส์เด็ก
ได้อยู่ต้องใส่ไซส์เด็กเนี่ยแหละ นี่ครับบรรยากาศเขากำลังเลือกชุดกันเลยแหละ
มันแตก
นี่ครับได้เลือกชุดแล้ว
<laughs> ใส่ได้อยู่หรอคนตัวสูงอ่ะ
ได้
มันใส่ลงพื้นอ่ะ ดึงลงดีๆก่อนเดี๋ยวค่อยรูปสิ เออ
มันมีกระดุมติดไหมเป็นยังไง <laughs> เดี๋ยว
มันตลก
จะมาตลอด
แต่ก็ได้แต่ก็
ต้องติดกระดุมด้วยไหม
ไม่รู้
แล้วก็กับเสื้อตัวนี้สีดำ
พอแล้วแค่นั้นแหละเขาก็ใส่แค่นั้นแหละ
ไหนใส่แค่นี้
แค่นี้เออแล้วก็ใส่ผ้าโพกหัวนั่นแหละ นั่นน่ะเอออันนั้นแหละ
เดี๋ยวเขาใส่ให้ดีกว่าดูทรงให้ใส่ไม่เป็น
เออ จองชุดสีแดงให้เพื่อนหน่อยเอาชุดสีแดง
สีแดงไหนเนี่ยเหรอ
เออ
อันไหนสีแดง
น่ะใส่ได้ไหม มีอันไหนเปิ้ลใส่ได้ไหม
เดี๋ยวเพื่อนรอกันให้พี่แต่งตัวเสร็จกัน ให้พี่ได้ feel กัน ใส่หมวกไงใส่หมวกกัน ครับเดี๋ยวจะใส่หมวกนะเอานึกว่าถ่ายแล้ว
เออ เออก็ถ่ายอยู่เนี่ยไม่ได้ว่าไม่ถ่าย <laughs> ซื้อยาใส่หมอน
ที่ต้องย้ายไปอยู่นี่แล้วมั้ง ได้แล้วเหรอ
โอเค โอเครอแล้ว
ได้แล้วชุดเรา นี่ชุดขาวเลย เย็ดโด
คนตัวสูงมันก็ได้แล้ว
ได้เลย สวยงาม พร้อมไปลุยทรายแล้วตอนนี้ นี่ครับ ก็จะมีห้องเปลี่ยนชุดอยู่2ห้องนะ เปลี่ยนลองชุด เสื้อผ้าก็จะอยู่ในราวเลือกเลย ว่าเราจะเอาแบบไหน ชุดแบบไหนนะ ตอนนี้ผมก็ได้ชุดแล้ว ก็รอแฟนเลือกชุดอยู่ก็น่าจะ20 นาทีแล้วมั้ง นานเลย ตัวเลือกหลากหลายอยู่ชุดนะครับ นี่ เดี๋ยวค่อยดูครับว่าชุดออกมาจะเป็นไง ได้แล้วชุดจะเป็นสีเขียวๆหน่อย แล้วก็หมวกก็จะเป็นออกแดงๆ นี่บรรยากาศเหมือนอยู่ในทะเลทรายได้ชุดแล้วใช่ไหม
ใจตัง
บรรยากาศคาเฟ่นะครับ feel แบบซาอุเลย นะครับ ก็จะมี ให้อาหารอูฐอยู่ด้านใน แล้วก็มีเช่าชุด แล้วก็มุมถ่ายรูปสวยๆ คาเฟ่ด้านในครับ บรรยากาศคือน่าจะสวยนะดูแล้ว นี่ครับ บรรยากาศด้านในคาเฟ่ครับ จุดที่เราไปเช่าชุดนะครับ บ้านซาอุ นี่ชุดละ100 บาท ถ้าถ่ายรูปด้วยก็ รวมชุดก็199 บาทนะครับ จะมีจุดถ่ายรูปด้านในอีกจุดเดียว ด้านในห้องนะครับ บ้านซาอุอาระเบีย เธอนี่ได้อยู่ อันนี้แป๊ดดี อันนี้เหมาะ อันนี้เหมาะอยู่ อันนี้สวยอยู่ ครับ เดี๋ยวไปหามุมถ่ายรูปสวยๆครับ โอ้ บรรยากาศ feel สวยมากเลย แล้วโทรศัพท์เปิ้ลได้มาปะ อ๋อ โอเค เพราะว่าพี่ถ่ายก็ได้สวยอยู่ นี่ครับ คาเฟ่ บ้านซาอุฮะ
ตัวหนังสืออะไร
ตรงหนังสือนี่เหรอ
คนยืนอยู่ไหนคนยืน
บรรยากาศภายในคาเฟ่นะครับ เป็นบ้านซาอุทรงแบบมีชุดให้เช่านะ มุมถ่ายรูปก็เยอะอยู่ อันนี้จุดแรกที่เราเดินเข้ามานะครับ ด้านในก็จะเป็นคาเฟ่นะครับ นี่ เราไม่ได้เข้าไปนะ เพราะไม่ได้ไปสั่งอะไร เดี๋ยวจะถ่ายรูปแค่ มุมด้านนอกก็พอ
พร้อมลง
โอ้ มีต้นปาล์มต้นใหญ่ด้วย
เอาไฮโลยัง
เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับ บรรยากาศด้านในทางเข้านะจุดที่เราเดินเข้ามา ภายในคาเฟ่ครับ มีห้องละหมาดอยู่จุดบริเวณทางเข้าเลย ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปจุดอื่นกัน ช่วงที่เรามาก็เป็นช่วงเย็นๆแล้วนะคนก็เริ่มน้อยแล้ว ถ้าเป็นช่วงกลางวันคนน่าจะแน่นกว่านี้นะ เพราะพื้นที่จอดก็ไม่ค่อยเยอะนะพื้นที่จอด ภายในคาเฟ่ครับ มีมุมนั่งพักหลายจุดอยู่ โซนด้านในก็จะเป็นคาเฟ่ มุมด้านนอกก็จะเป็นจุดนั่งพัก feel บรรยากาศช่วงเย็นๆนะ 4-5 โมงเย็นประมาณนี้เลย ภายในคาเฟ่ครับ ชุดมีให้เช่าด้านใน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูห้องน้ำดีกว่า feel ห้องน้ำเป็นยังไงวะ ไปดูห้องน้ำ นี่ คาเฟ่น้องอูฐ ให้อาหาร ช่วงเย็นก็ถือว่าคนแน่นอยู่นะ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำก่อน
ฝั่งนี้สวยนะ
ฮะ
ฝั่งนี้ก็สวย
เดี๋ยวพี่ไปดูห้องน้ำก่อนเดี๋ยวพาทุกคนไปดูห้องน้ำเป็นยังไงครับ ห้องน้ำภายในคาเฟ่ โอ้โหนี่สวยเลย สวยจัดเลย ก็จะเป็นอูฐนะด้านใน นี่ครับก็เป็นบรรยากาศห้องน้ำภายในคาเฟ่นะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูด้านในแล้วกัน ห้องน้ำเป็นยังไง โอเคสะอาดอยู่น่าอยู่ภายในห้องน้ำ เพราะด้านบนคาเฟ่ก็ วิวน่าจะสวยนะด้านบนขึ้นไป โอ้จุดนี้สวยเลยจุดนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่ ยังไม่เคยเห็นที่ไหนนะยังแปลกๆอยู่ ในคาเฟ่ ทรงแบบซาอุนะ นี่ คนก็มาให้อาหาร น้องอูฐครับแล้วก็ใส่ชุดกัน เดินเข้ามาใกล้ๆเดินเข้ามาใกล้ๆ ใกล้เกินไปหรือเปล่า
<laughs> เออ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นอูฐอยู่นะ
โอเคพอยัง
ยังไง
สต็อป
จุดที่เราจะให้อาหารอูฐนะจุดนี้ ฝั่งนี้ก็มีคาเฟ่เหมือนกันนะ นี่จุดอีกฝั่งหนึ่ง นี่คาเฟ่ แล้วก็มีระเบียงด้านบนด้วยจุดนี้น่านั่งเลย บรรยากาศจุดนี้ด้านนอกก็นั่งได้อยู่ คาเฟ่ด้านนอก โอ้สวยเลย อากาศเย็นดีเลยนะ เหมือนมีกระโจมด้วยนะเหมือนเป็นแคมป์กระโจมอย่าง โซนฝั่งนู้นมีแคมป์กระโจมด้วยนะ ด้านล่างก็เป็นน้ำนะเหมือนจะเป็นสระน้ำนะด้านล่าง เป็นสระนะ
ไปลูก
ด้านในก็มีน้ำตกก็เลยเย็นหน่อยนะ บรรยากาศภายในคาเฟ่ เย็นสบายเลย
นี่ไงใส่กระเป๋าเลยก็ได้
บรรยากาศช่วงเย็นๆครับเหมาะเลยมาเที่ยวคาเฟ่ถ่ายรูปนะยังพอมีแสงได้ถ่ายอยู่ อากาศไม่ร้อนด้วย 0.5 บรรยากาศ feel ด้านในสวยอยู่นะ ยังพอมีแสงได้ถ่ายรูปอยู่บริเวณด้านในครับ ก็เหมาะนะช่วงหลังสัก หลังบ่าย 3นี่กำลังดี แดดไม่ร้อนมากนะครับ นี่เราก็เช่าชุด บริเวณด้านในของคาเฟ่นะครับ ก็ชุด คาเฟ่ก็จะมีอยู่2จุดนะ เดินเข้ามาด้านในก็มีอยู่ จุดคาเฟ่ บรรยากาศช่วงเย็นไม่ร้อนดี เหมาะเลยบรรยากาศช่วงเย็นๆครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนดาดฟ้าโซนนี้ มุมสูงบ้างดูวิวมุมสูงบ้างนะทุกคน เดินลำบากหน่อยนะดูชุดยาวมาก ถ้าได้เห็น โอเคมุมสูงสวยเหมือนกันนะวิวมุมสูงครับ คาเฟ่บ้านซาอุ ซาอุดิอาระเบีย สวยงาม บรรยากาศมุมสูงของคาเฟ่นะครับคาเฟ่ที่เรามา จุดนี้ก็ตั้งอยู่หนองจอกกรุงเทพนะใช่ไหม นะครับ คาเฟ่ก็ตั้งอยู่ เขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร feel สวยมากกลางคืน ช่วงนี้ก็ประมาณสักเย็นๆแล้ว5 โมงเย็นแล้ว ก็ยังมีแสงสวยอยู่ พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วเนี่ยฝั่งนี้พระอาทิตย์ตก บรรยากาศคาเฟ่นะครับด้านใน มุมสูงนะเนี่ยที่ทุกคนเห็น ภาพมุมสูงเลย บนดาดฟ้าคาเฟ่ครับมี2จุดนะจุดแรกเข้ามาก็จะมีอยู่คาเฟ่จุดนั้นจุดแรก แล้วก็จุดด้านในก็จะมีคาเฟ่หนึ่งจุดที่2 เย้สวยเลยสวยงามเลย สุดยอด คุ้มอยู่มัน ตั้งใจมาเดินทางจากชลบุรีมาเลยนะเนี่ยวันนี้
ไปเกิดมาก็ร้อน
ไปใส่อย่างนี้ก็ไม่ค่อยชินนะ เป็นไงวันนี้มาเที่ยวคาเฟ่แนวซาอุ
มันร้อนค่ะ
ชุดร้อนเลยบอกตรงว่าร้อนดีนะเรามาบรรยากาศช่วงเย็นๆเลย ช่วงที่เรามาช่วงนี้ก็ ตอนแรกเรามาถึงประมาณเกือบ5 โมงเย็นแล้วตอนนี้น่าจะฟิวประมาณเกือบ6 โมงแล้วมั้งกี่โมงแล้ว เกือบ6 โมงเย็นแล้วนะครับบรรยากาศด้านหลังครับ ภายในคาเฟ่เลยสวยงามเลยครับสุดยอดเลย เช่าชุดก็ ตกคนละ100 บาทค่าเช่าชุดนะครับ สวยงาม บอกเลยว่าสวยงามคุ้มเลยทริปนี้ครับ
ต้องใช้อย่างมีน้ำมันเลย
สวยงามเลยครับแนะนำเลยเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คาเฟ่เปิดใหม่ บ้านคาเฟ่ซาอุดิอาระเบียสุดยอด
ซาอุดิอาระเบียเฉย
ช่วงบรรยากาศ feel เย็นๆก็คนไม่ค่อยแน่นมากหรอกนะเหมาะเลย บรรยากาศมาเที่ยวได้เลยที่จอดรถก็จอดบริเวณด้านหน้าร้านติดกับร้านพอดีถนนนะครับ ช่วงกลางวันน่าจะ เยอะกว่านี้แหละ คนน่าจะมาเยอะช่วงนี้ก็เบาๆหน่อยนะ สวยจริงๆยอมรับครับ เราไม่ได้ไปสั่งน้ำด้านในนะไม่ได้ลองไปกินคาเฟ่ด้านใน อาจจะแวะไปดูด้านในก็ได้ สวยดี จุดนู้นก็ให้อาหารอูฐนะครับ feel เหมือนเรามาทะเลทรายไงแต่ตอนนี้ก็ร้อนแล้วนะตอนนี้ ร้อน ไม่ค่อยได้เห็นการแต่งตัวอย่างนี้ครั้งแรกที่แต่งตัวอย่างนี้ feel ได้เยอะ กลางคืนถ้าทำเป็นร้านอาหารน่าจะบรรยากาศได้เลยนะ ร้านอาหาร ไม่งั้นก็ปิ้งย่างได้เลยอย่างเงี้ย feel อย่างเงี้ยได้เลย อากาศเย็นๆสวยด้านบนสวยเลย เดี๋ยวให้อาหารอูฐไหม
ไม่ละ
ให้ไหม
ไม่ละคนเยอะ
ได้
ฮะ
ให้อาหารอูฐ
ให้เรามั่งคนเยอะ
ไม่เยอะนะก็ไม่เท่าไหร่
ให้ก็ให้แล้วแต่
นี่ครับแต่เราจะให้อาหารอูฐนะ เหมือนจะกินอิ่มแล้วหรือเปล่า ก็ชุดละ20 บาทนะครับให้อาหารอูฐเป็นหญ้านะ อยู่ด้านในเลย มาแล้วน้องอูฐมาแล้ว บอกกินไม่ไหวแล้วเขาบอก กินทั้งวันแล้ว <laughs> กินเยอะเกินนะ กินไม่ไหวแล้ว
เตือนค่ะใส่
ไม่กินแล้ว มา นี่ครับภายในคาเฟ่นะก็จะมีให้อาหารอูฐอยู่ นี่ คือบรรยากาศทะเลทราย
อ๋อแต่น้ำหมดแล้ว
เอา
เอาอีกไหม น้ำหาย ไม่ใช่ใช่หมดแล้ว
นี่ครับเราก็สามารถให้อาหารได้เลย เป็นหญ้านะ อาหารที่น้องกินน้องอูฐ นี่ นี่ หมดแล้ว
ไม่ได้อะไร
นี่บรรยากาศภายในคาเฟ่ครับ มืดแล้วตอนนี้ ขึ้นไปด้านบนไหมล่ะ ดูฟิลบรรยากาศด้านบน
ก็งานเมาลิสเลยไง
ไหน ไป
งานเมาลิสเลยแหละที่คาเฟ่นี่เปิด
พื้นที่ก็ถือว่า กว้างไหมก็ขนาดสักปานกลางได้อยู่ไม่กว้างมาก
ให้เดิน ขึ้นฝั่งไหนล่ะ
นั่นไงก็เข้าไปด้านในไง เข้าไปด้านในเลย
แล้วก็เดิน
เดินขึ้นไปนี่ไง บ้านซาอุดิอาระเบีย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูด้านบนเนาะ ด้านบนคาเฟ่ ว่าจะเป็นยังไง จุดทางขึ้นเข้าไป
ไปกินข้าวนะข้างใน
อ๋อ ขึ้นไปไม่ได้เหรอ อยู่ฝั่งห้องน้ำ นะจุดทางขึ้นด้านบนนะคาเฟ่ฝั่งนี้
หรือเปล่าข้างห้องน้ำของเราหรือเปล่า
นี่ข้างๆฝั่งนี้นี่ ฝั่งนี้ นี่ครับ เราจะขึ้นไปด้านบน
เพราะว่าที่ตรงนั้นมันไม่มีทางที่สุด บอก
วิวมุมสูงนะ
กับมะม่วง
โอ้ด้านบนสวยเลย บรรยากาศด้านบนคาเฟ่โอ้สวยจุดนี้ถ่ายรูปมุมสวยเลย มุมนี้ได้เลยสวยเลย บรรยากาศมุมสูงอีกฝั่งหนึ่งนะฝั่งคาเฟ่ โซนนี้จะเป็นโซนร้านอาหารนะด้านล่างแล้วก็มีเครื่องดื่ม ช่วง feel บรรยากาศช่วงหลัง6 โมงเย็นนะ อากาศสวยอย่าง โอ้ฝั่งนี้ลมเย็นดี นี่ถ่ายมุมสูงก็สวยเลย ครับภาพมุมสูงของคาเฟ่ที่นี่นะ ซาลาเมโลโก กลางคืนก็สวยเลยพอได้เปิดแสงสีเสียง ถ้ามี feel แบบ ยังไงเนี่ยปิ้งย่างเหมาะเลยนะเนี่ย บรรยากาศ สวยงามกลางคืนบรรยากาศ ยิ่งเปิดไฟยิ่งสวย ก็วันนี้ก็ จบคลิปคาเฟ่ก็ประมาณนี้ครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปแล้วทุกคน